สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้บ่าวนนท์มาชวนกินนี่ครับท่านผู้ชม หอยเชอรี่นะราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย เพราะวันตั้งก็เลยเอากระมังรองข้างล่างมานะครับผม เนี่ย แล้วก็ผักก็อู้ เฮ้ย หกระบอกนี่ <laughs> กับ ตั้ง ครับ ก็ผักกับก็จะมีผักติ้วเนาะ ยอดผักติ้วแล้วก็มีผักสลัด ถั่วฝักยาวเนาะแล้วก็ผักชีลาวผักกาดหินนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่าวนนท์ทำเองนะครับผมเนี่ย สูตรโอ้ยเข้มข้นมากเลยครับเนี่ย แซ่บๆเลยครับโอ้โหความเผ็ดไม่ต้องพูดถึงเลยครับเนี่ย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะ แค่น้ำจิ้มก็ <laughs> ซิดแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วก็มีเม็ดกระถินด้วยเนาะกระถินโรยหน้าเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ มาครับท่านผู้ชม ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผม มาครับท่านผู้ชม หอยเชอรี่ หัวบักใหญ่เลยนะครับผม เนี่ย คนมักหอยเนาะ <laughs> มาครับสายหอย มาทางนี้เด้อครับผมเนี่ยมาครับ กรุบๆเลย ผักติ้ว จับ หัวคำเดียวรู้เรื่องแล้ว ใบ บัวบกนะแก้ช้ำในครับ โอ้แซ่บมาก ห่อไปเลยครับ ห่อ เขาเรียกว่าเมี่ยง หอยเชอรี่นะครับ <laughs> เมี่ยงหอยเชอรี่นะ แซ่บล้ำมากเลยครับผม หัวใหญ่มากเลย มันจะออกเหนียวๆจังหน่อยนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บมากๆเลย แซ่บ สุดยอดมากครับผม หัวใหญ่มันจะเหนียวจังหน่อยครับผม ซดน้ำจิ้ม เป็นกระถิน โอ้โห ลมแรงมากเลยครับ ลมพัดผ้าใบพี่เปียว บินว่อนเลยครับ <laughs> เสียงอาจจะดังจักหน่อยครับผม กราบขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับผม แซ่บมากครับ ถ้าซื้อมาแบบตัวเป็นๆแล้วมาลวกนี่มันจะกรอบๆกรุบๆเลย แต่เนี่ยไม่มีครับ มีแต่เขาแกะมาแล้วนะ เอามาลวกอีกทีมันก็เลยเหนียวครับท่านผู้ชม หัวใหญ่มันจะเหนียวครับ นี่หัวใหญ่เนาะ มันจะเหนียวมากเลยครับท่านผู้ชม เหนียวมากๆเลยครับ คางแข็งหมดเลยครับนะครับ อ๋อ หัวเล็กมันจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ครับ หัวใหญ่นี่หัวเหนียว น้ำจิ้มว่าเผ็ดมากเลย โอ้โหแซ่บๆเลยครับ ไม่แต่หัวใหญ่ครับ โอ้ โอ้น้ำจิ้มก็แซ่บมากครับ เหลือแค่นี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห เนื้อหัวใหญ่ต้องเอามีดไปหั่น ให้มันเล็กก่อนนะโอ้โห เคี้ยวไม่ไหวครับ เหนียวมากเลยครับ เคี้ยวจนคางแข็งเลยครับเนี่ย โอ้โห โอ้สุดยอดครับ โอ้ เหงื่อแตกเลยครับ โอ้สุดยอดมากครับอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวไปเอามีดหั่น <laughs> ที่หลังไม้ก่อนครับท่านผู้ชม เพราะว่าเคี้ยวไม่ได้เนาะ เคี้ยวไม่ไหวแล้วครับผมเนี่ยหัวใหญ่มาก เหนียวครับผม ถ้าเป็นลูกเป็นอันสดมันเรามาลวกเขาก็ กรุบๆนะครับผมแต่อันนี้เขาลวกมาก่อนครับมันก็เลยเหนียวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ เผ็ดมากๆเลยครับท่านผู้ชม